เป็นคนปัก location ให้ผมแท้ๆทำไมมาถึงที่หลังล่ะครับ ผมขับรถตามหลังพี่อยู่ เห็นนะว่าพี่เลี้ยวผิด จะบอกก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไง ไม่มีเบอร์ เรามีเบอร์กันไหมครับ เผื่อฉุกเฉิน
มึงหยุดกวนตีนกูได้ยัง
ผมไม่ได้กวนพี่นะ
แต่มึงขวางทางกู
ไม่ได้จะขวาง แต่ มันเขียนว่าภู ถ้าพี่พุทธเข้าไปแล้วประตูเขาพัง พี่ต้องรับผิดชอบเลยนะ เชิญครับ
พี่กิตมาทางนี้
ตรงนี้ไม่ได้นะครับ มีคนจองแล้ว
แล้วปลาล่ะ
พี่ปาออกไปคุยโทรศัพท์กับที่บ้านนะครับ แต่พี่ปาบอกว่ากินไปก่อนเลย ไม่ต้องรอ
เฮ้ย ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
พี่กิตชอบกินตับเหรอครับ
กูกินได้หมด เรื่องของกู
กินได้หมดก็ดีเลย งั้นหัวใจผม ยกให้พี่นะครับ ถ้าพี่ไม่กิน ผมขอหอมนะครับ หมายถึงหอมในจานพี่ ยูโทษทีว่ะ กูลืมดูแลมึงเลย อันนี้ ไข่พะโล้พี่กิตเอาด้วยไหมครับ ถึงสีมันจะเข้มไปหน่อย แต่ก็อร่อยนะครับ